Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น Subscriber ไปกันเลย
อีกหนึ่งเกมนะครับที่จะทำให้ GALA เนี่ย ไปสูงนะครับถึงห้าดอลลาร์ด้วยกัน มันคือเกมอะไร และมีอีเวนต์อะไรพิเศษที่น่าจับตามองมากในวันนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับคุณไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เรามา ติดตามข่าวสั้นๆนะครับ และก็เชื่อว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่จะส่งให้ GALA เนี่ยขึ้นสู่ทะยานถึงห้าดอลลาร์เลย ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับว่า เงินนะครับมันมามันเข้ามาในเหรียญ GALA มากน้อยขนาดไหน แต่ผมดูจากหลักฐานอันนี้นะครับก็มากเลย ดูจากแฮชแท็กใน Twitter ของ GALA นะครับ GALA มีการอัปเดตนะครับว่ามีการจัดการแข่งขันถ่ายทอดสดแบบ e-sport นะครับ คือมีการแข่งขันและนะครับในตัวเกมเนี่ยชื่อว่า The Spider Tank World Cup นะครับ ก็ มีการแข่งขันนะครับที่กรุงโซลเลยนะครับ แล้วก็ จัดขึ้นนะครับณวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ นับจากฝั่งทางอเมริกานะ ดังนั้นทางฝั่งบ้านเราก็น่าจะเป็น วันอาทิตย์นะครับ ก็ช่วงนั้นเนี่ยราคาคริปโตกำลัง ร่วงนะครับ แดงทั้งกระดาน แต่อันนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นกระแสอันหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ GALA เนี่ยราคาพุ่งปรี๊ดเลยทีเดียวนะครับ คนที่เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับ ก็จะเป็นเกมเกมมีเดียนะครับ และ โอ เค นะครับ ก็ภูมิใจเสนองานนี้ ดังนั้น งานนี้นะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันนะครับ ในเกมตัวนี้ที่ทำการเปิดตัวใหม่นะครับ ก็เป็นเกมรถถังอะไรแหละ ผมไม่ค่อยรู้นะครับ ใครมีความรู้ก็สามารถโพสต์ลงมา แต่ไอเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นที่นิยมนะครับ แล้วคนเริ่ม ใช้มากขึ้นนะครับ มี user มากขึ้น ก็จะทำให้ เงินจำนวนมากเนี่ยเข้ามาใน GALA เท่านั้นเอง ผมอัปเดตข่าวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วย และ เกมนี้ถ้าเกิดฮิตเมื่อไหร่นะครับ GALA ไปถึงห้าดอลลาร์แน่นะครับ ไปถึงนะห้าดอลลาร์นะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันจะค่อยๆไป เพราะว่า เอ่อเงินมันค่อยๆมานะครับ และก็การพัฒนาเกมของตัวนี้ด้วยนะครับเราก็ต้องว่ากันอีกที โอเคละสำหรับวันนี้นะครับ GALA จะไปถึงห้าดอลลาร์ได้หรือเปล่ากดหนึ่งนะครับ ไปไม่ได้กดสองนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับ ทางบ้านจะติดตาม โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีทั้งหมดหลายช่องทางเลยช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถมาได้ทักทายกันนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ นะครับ ก็ทักมาที่เพจนะครับ เรามีกลุ่ม GALA ด้วยนะนะครับ เฉพาะเลยก็ลองเข้าไปพูดคุยด้วยกันนะครับ และผมก็หวังว่า GALA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมทักมาที่เพจนะครับ ใครจะเข้ากลุ่ม GALA แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และผมก็หวังว่า GALA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ